ความหมายการควบคุม คือกระบวนการตรวจสอบ และการประเมินผล ดำเนินงานให้เป็นไปตามแผน เป็นขั้นตอนสุดท้ายของหลักการบริหาร จุดมุ่งหมายคือ ให้การทำงานตรงเป้าหมาย สอง ลดข้อผิดพลาด สาม ปรับปรุงแก้ไขของงานนั้นๆ ความหมายการควบคุม การควบคุม หมายถึงกระบวนการตรวจสอบประเมินผลและเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานจริงกับแผนมาตรฐานที่กำหนดไว้ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้และความสำเร็จของงาน ความสำคัญการควบคุม การควบคุมมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลขององค์กรเพราะไม่มีแผนใดที่สมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง การปฏิบัติงานย่อมเกิดข้อผิดพลาดหรือเบียดเบียนได้ตลอดเวลา การควบคุม สามารถดำเนินการแก้ไขก่อนสายเกินไปได้ตลอดเวลาเพื่อให้งานสำเร็จ ความสำคัญ ความสำคัญยิ่งกว่านั้น การควบคุมยังเป็นกลไกสำคัญในการประเมินคุณภาพการทำงานของพนักงาน ช่วยลดต้นทุนและสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและผู้บริโภคได้